อาตมาภาพพระครูศรีสุนทรวา เจ้าคณะอำเภอบางบ่อเจ้าวาดวัดสุคันธาวาส ได้ จัดโครงการ บรรพชาสามเณรภาค ฤดูร้อนมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดย จัดโครงการนี้ ได้รับความสนับสนุนจาก องค์การบริหารส่วนตำบลบางบ่อ พ่อค้าประชาชน สำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดสมุทรปราการ บางครั้งก็ได้รับการสนับสนุนจากสภาวัฒนธรรม จังหวัดสมุทรปราการให้ งบประมาณในการสนับสนุนโครงการ นอกจากนั้นก็ยังมีพ่อค้าประชาชน ให้การสนับสนุน ผู้ปกครอง ของ เยาวชนที่เข้ามาบรรพชาเป็นสามเณร ในการจัดโครงการ บรรพชาสามเณรภาคร้อนนี้ก็กำหนดคุณสมบัติโดยคัดเลือกเด็ก ตั้งแต่ป สอง ป สามจนถึงป หก สูงสุด
เราก็มีกิจกรรมหลายอย่าง ตั้งแต่ตื่นตีสี่ทำกิจวัตรประจำวัน ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนา แล้วก็มีการฟังธรรมบรรยาย หลักการดำเนินชีวิตในการเป็นสามเณร ในช่วงบ่ายเราก็มีการฝึกอาราธนาศีลอาราธนาธรรม ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ ศาสนพิธีธรรมะ รวมถึงวินัยของสามเณรคือเสกียวัตร
คอยมอบรักอบอุ่น กิจธุระสิ่งใด ช่วย
เขาก็เณรเราก็เณรเขาก็คนเราก็คน ทำไมเขาทำได้แต่เราทำไม่ได้
นะครับบางคนเจ้ากรรมนายเวรตามมาในอดีตชาตินะครับเทวดาจะรักษาคนดีหนูจำไว้ตอนนี้ที่หนูนั่งอยู่ในผ้าเหลืองเนี่ยบาปกรรมเวรอะไรต่างๆตามมาไม่ได้
พระธีรโชติจันทวังโสครับ มาจากจังหวัดราชบุรี ปีนี้ก็เป็นปีแรกที่ได้มารับใช้งานของหลวงพ่อ ก็จะทำจนสุดความสามารถครับ
พระ dhamachad คัมภีรปัญโยครับ ก็ ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมงานนะครับ ที่มาให้ความรู้แก่น้องๆสามเณรประจำปีนี้นะครับ
ก็ถือว่ามีความภาคภูมิใจฮะถือว่าได้ทำสิ่งดีๆให้กับสังคมและเยาวชน ก็ถือว่านี่
อาตมารู้สึกมีความปลาบปลื้มยินดีใจมากที่เด็กและเยาวชนของ ศาสนาพุทธแห่งประเทศไทย ที่เข้ามานับถือในศาสนาพุทธนี้ได้มีโอกาสเข้ามาอบรมบ่มนิสัย ใน
การที่ผมมาบวชครั้งนี้นะครับ เพื่อทดแทนพระคุณพ่อแม่ และอยากจะนำผลบุญนี้ไปฝากกับโยมพ่อโยมแม่
สวัสดีครับ ผมชื่อสามเณรคมจิตเกิดแก้วนะครับ และก่อนอื่นครับต้องขอขอบพระคุณพระอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ให้ความรู้ในเรื่องต่างๆอาทิเช่นทำความดีแล้วจะได้สิ่งใด หรือการทำดีนั้นน่ะง่าย แต่การรักษาความดีนั้นยาก เหมือนเกลือจะรักษาความเค็มครับ
เรื่องราวมากมายที่เพียงค้นหา ที่เห็นเป็นโชคชะตา ได้คิดชีวิตผู้คนอาจเคยน้อยใจและยังสับสน กับปัญหามากมายวกวน มันเกิดกับฉันได้ยังไง สิ่งที่เจอที่เห็นอยู่ อยากรู้ไหมว่าทำไม ว่าเพราะอะไร ต้นเหตุคือใครที่ไหนกัน สิ่งที่เธอนั้นต้องเจอ สิ่งที่เธอต้องทุกข์ต้องทนดูไร้เหตุผล ได้แต่โทษฟ้าโทษดาวแต่ในความจริงที่เป็น ทุกอย่างได้มาเพราะเธอจะร้ายจะดี มันอยู่ที่ตัวเธอนั่นเอง อยากให้ลองดูเรื่องกัน คือการกระทำของเธอและคิดในใจ อาจคอยส่งผลร้ายๆอาจจะลึกลับจะมั่นคง กับการส่งผลของการที่ทำอะไร ทำดีหรือร้ายผลมันคู่กัน แม้ดวงและดาวจะไม่พราวแสงแม้วันนี้จะอ่อนแรง ตัวทำดียังมืดมนให้มั่นใจ ว่าสิ่งที่เจอมีเหตุมีผล ให้ยิ้มและสู้อดทน ไม่นานเรื่องร้ายจะผ่านไป สิ่งที่เจอที่เห็นอยู่อยากรู้ไหมว่าทำไม ว่าเพราะอะไร ต้นเหตุคือใครที่ไหนกันสิ่งที่เธอนั้น ต้องเจอสิ่งที่เธอต้องทุกข์ต้องทนดูไร้เหตุผล ได้แต่โทษฟ้าโทษดาวแต่ในความจริง ที่เป็น ทุกอย่างได้มาเพราะเธอจะร้ายจะดี มันอยู่ที่ตัวเธอ